สวัสดีครับ
เราว่าใคร
นะ
ชื่ออะไร
อืม ยังไง
คุณเตี้ย
ครับ
พิจิตร
นะฮะ
อ่า
นี่คือหนึ่งในสมาชิกของทีมงานนายโย่งเชิญยิ้ม
ครับ
ครับ
นะฮะสังเกตดู รบกวนนิดนึงคุณเตี้ยนะฮะ
ยังไง
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้
มันเห็นมันอย่างนี้
มันเห็นอยู่ในนี้จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ก็ปกติเล่นตลกคล่องตัวเป็นตลกที่
ครับ
เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่เป็นอย่างนี้เนื่องจากความเครียดความดัน
ก็คือพูดง่ายๆว่าเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ นะครับก็เกิดอาการช็อก เกิดอาการช็อกก็พาเข้าโรงพยาบาล แพทย์แผนปัจจุบันนี้ก็ทำการรักษานะครับแต่นี่ก็ยังไม่ได้ปิดกะโหลกนะยังไม่ได้ปิดกะโหลก
ผ่า
แต่ยังไม่ได้ผ่าพูดกับภาษาชาวบ้านเลยไม่ได้ผ่าแต่ว่าการรักษาเรื่อยมาบางทีเป็นถึงมือด้วยมือก็งอไม่ได้กำไม่ได้แต่ตอนนี้กำได้ไหมครับ
ได้
นะครับ
ได้แล้ว
ก็ได้คุณหมอสายัน คุณหมอสายันเนี่ยได้มาปรับสภาพในร่างกายแพทย์ทางเลือกนะแพทย์ทางเลือกได้มาปรับสภาพอันนี้ดีขึ้น การพูดการจาก็เดี๋ยวจะหาว่าพูดดีขึ้นไหม
ดีครับ
พอร้องเพลงได้ไหม
ได้หน่อยหนึ่ง
ได้หน่อยหนึ่งแต่ก็
ได้หน่อยหนึ่ง
มันก็ กายภาพบำบัด คำพูดลิ้นด้วยปากด้วยนะถ้าทำอะไรแล้ว รีบๆร้อนๆมันก็ไม่ดี
ครับ
ไม่ใช่คุณหมอจะช่วยเราได้อย่างเดียวเราต้องช่วยตัวเองด้วย นะฮะ
แล้วมีความรู้สึกว่าตรงที่ผ่าไปเนี่ย
ไอ้ที่บุ๋มเนี่ยนะ
ที่บุ๋มลงไปเนี่ย จะ
ที่จริงเขาก็เปิดกระโหลกออกแต่เขายังไม่ได้ปิดแต่มันบุ๋มลงไปลึก
ตลก อ่ะ
แต่ในขณะที่มารักษาอยู่เนี่ย ตอนที่นั่งคุยอยู่เนี่ยเข้าอาทิตย์ที่7ที่8แล้ว หรือว่าเสาร์ที่8รู้สึกว่าไอ้ที่บุ๋มลงไปลึกๆ
ครับ
จับเขาเหมือนกับมีอะไรมาเติมให้มันเต็มขึ้น
นะ
แต่ถึงว่าไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่ามันค่อยๆเต็มขึ้นมา มันไม่บุ๋มลึกหลุบลงไปทางหน้ากลัว
ปกติแล้วนับ1 ถึง 10ไม่ได้
ครับผมตอนนี้นับได้ไหม
ตอนนี้เริ่มดีขึ้น
หน่อยหนึ่ง
พอได้ดีหน่อยนึงดีหน่อยนึง
หน่อยได้หน่อยหนึ่ง
ลองนับดิ
แบบนี้เราลองมาดูว่านับได้ไหมลองนับดูดิ
3 1 2 3 4 5 6 8
เจ็ดไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันลืม
เจ็ดอยู่เซเว่นไงคนเราอาชีพตลกเราก็ยังมีตลกนับใหม่
ครับ
นับใหม่นับใหม่
ขำทำไม
หนึ่ง
นับ
เดี๋ยวเป้งไงเดี๋ยว
1 2 3 4
จะช้า
5 6จะหายไปแล้ว
7
ครับ
7
8
7สิ
เจ็ดก่อน
7
8
แล้วก็
แปด
9
แปดก่อนแล้วค่อยมาเก้า
เมื่อกี้นับ 8ไปแล้ว
อ๋อ
หาย
อ่ะ
6 6
โอ้
หกหกแล้วก็เจ็
เจ็ด เย่ง
เมื่อก่อนยังนับไม่ได้เลยตอนนี้ก็
เมื่อก่อนนั้นไม่ได้เลย
ค่อยๆนับแล้วก็ค่อยพูด
หน่อยหนึ่ง
ก็คือฟื้นขึ้นมาเขาเรียกกายภาพ
ครับ
และโดยมาปรับสภาพในร่างกายนะจากอะไรหลายๆอย่างจากมือที่กำไม่ได้เลยก็ยังกำได้
ได้
นะยืดอย่างเงี้ยยืดได้ไหมยกขึ้น
ครับ ได้ดูจะได้
ยกขึ้นไหมยกขึ้นได้ไหม
ได้แล้วได้
ยกขึ้นอย่างนี้ได้ไหม
ได้หน่อยหนึ่ง
ได้หน่อย
ปรับปรุงแล้ว
นี่ไม่หน่อยนะเยอะอันเนี้ย
ครับ
แล้วจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบคุณไปยังนายโยงเชิญยิ้มด้วย
นายโยง
ครับ
นายโยงเชิญยิ้มเจ๊สม
เจ๊สมเจ๊สม น้ำพริกตะโยงเจ้าของน้ำพริกตะโยงนะ
นะพี่โยง ก็ ดูแล
ดูแล
ทางด้านทุนทรัพย์ที่ต้องค่าเดินทางมาแล้วมาหา
ค่าเดินทาง คุณหมอ
พี่หมอสายันเนี่ย
แพงไหม
ถามว่าแพงไหมไม่ได้เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลย
ครับ
ใช่
นะครับเพราะว่าบอกว่าตายถ้าไม่มานี่ตาย
ใช
นะค่รับ
แต่ว่า
ก็ได้รับความกรุณา
ครับ
จากพี่หมอสายัน
พี่หมอสายันแล้วก็คนที่มารักษาที่เนี่ยคุณหมอจะ
นะครับ ไป
คุมเรื่องอาหารทะเลทุกชนิดนี่จบเลย
อาหาร ครับ
จบเลยอย่างผมนี่มารอบสองครับที่จริงจะหมดไปแล้ว เหมือนมีเวรมีกรรมกับหมอไว้ยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ครับไปกินกุ้งพูดกันง่ายๆกะปิเงี้ยนะครับแย่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คิดว่ามันเป็นการลองนะลองผิดลองถูกแต่ว่าไม่เชื่อคุณหมอผลการจัดการไม่เชื่อก็ต้องกลับมาอีก
ครับผมแล้วเพราะฉะนั้นแล้วอาหารการกินนะครับแนะนำอาหารการกินถ้าคุณหมอบอกว่า อย่างนี้ทานไม่ได้อันนั้นทานไม่ได้ พยายามทำตามที่คุณหมอบอกไม่ใช่จะมีเฉพาะกลุ่มศิลปินตลกหรือว่ากลุ่มศิลปินนักร้องยังมีคนไข้อีกเยอะที่ยังไม่เชื่อที่ยังคล้ายๆถ้าบอกพูดภาษาชาวบ้านว่ายังดื้อรั้นอยู่ว่า
ครับ
อาหารทะเลมันเป็นอาหารทานได้มันไม่ใช่นะครับบางสิ่งบางอย่างให้คนธรรมดายังไงร่างกายแข็งแรงทานได้แต่พอมันสะสมมากๆมันทรุดขึ้นมาปุ๊บ ตรงนั้นแหละจะเป็นจุดบกพร่องของคุณที่คุณจะต้องหา